ต่อจากตอนที่แล้วนะคะเรามาถึงตรงชิ้นมีเส้นกรอบนะคะต่อมา เวลาที่เราต้องการให้ชิ้นนี้ชิ้นที่เราคลิกอยู่นี่นะคะ มันไม่มีเราอยากจะเอาชิ้นเนี้ยก๊อปเข้ามาให้เป็นตัว pattern นะ เราก็คลิกคำสั่งค่ะตัวนี้จัดเรียงตัวนี้นะคะมีคำว่าล่างให้สังเกตวงวงกลมในนี้ค่ะ R เวลาที่เราใช้รุ่นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาพิมพ์อะไรให้ดูวงเล็บ R เหมือนกันก็คือก็คือการใช้เหมือนกันนะคะคลิก R ค่ะก็มาละ นี่เห็นไหมคะ นี่มาตรงนี้มันเป็นชิ้นเดียวกันไหมเราลองมาดูมันเป็นชิ้นเดียวกันไหมคะเป็นชิ้นเดียวกันเพราะว่าอะไรสี status มันอันเดียวกัน เราลองดูเห็นไหมคะมีการปรับอ่า นี่เสร็จแล้วเพราะว่าคำสั่งตัวนี้มันใช้ชิ้นต่อชิ้นเท่านั้นเส้นมีกรอบตัวนี้อืม เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยวิศวกรที่เขียนโปรแกรมเนี่ยค่ะเขาต้องการให้ทำงานสะดวกสบายก็คือมันจะต้องสัมพันธ์กันเวลามีการแก้ไขเนี่ยเราจะมาแก้ไขที่หน้าล่าง มันจะสะดวกคล่องที่สุดเลยเพราะว่าเขามองว่าเเวลาแก้ไขให้มาหน้าต่างนี้เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วต้องการย่อขยายไซส์อะไรที่เล็กๆน้อยๆเราค่อยมาที่หน้าต่าง pattern ชิ้นงานนะคะตรงนี้เขาก็จะแยกอยู่นะคะเอามาตัวต่อมาค่ะตัว นี้แบ่งสเกล แบ่งสเกลตัวนี้ ขอดูเพื่อความ นี่แบ่งสเกล อย่างเช่น เป็นการ grading ที่ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นค่าเกรดปกติเนี่ยเรา grading ตรงนี้มันเป็นค่า grading ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะอันนี้คือค่า grading ของจุดนี้หนึ่งนิ้วนะคะแต่ไอ้เจ้าตัวสเกลเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น เราตัวนี้นะแนวตั้ง ตั้งคือ y ให้เป็นศูนย์ นะคะแล้วตัวแนวนอน เราอยากให้ อันนี้หนึ่งนิ้วของเขาเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ เราลองใส่ ลบหนึ่งเท่ากัน ขนาดเท่ากัน เท่ากัน จบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ ไอ้ตัวนี้อยู่หรือเปล่าเราลองปิดดู ยังเป็นตัวนี้ ลบหนึ่ง เท่ากัน เห็นไหมคะ เท่ากันยัง เท่ากันแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู undo ก่อน undo เป็นแบบนี้เนาะ เราลองมา copy อ่ะ copy หนึ่ง copy เอาทำไมมาเต็มเลย ปิดอันนี้ ถ้ากรณีอย่างเงี้ย ให้ปิด ให้ปิดตัวโปรแกรมแล้วเปิดใหม่นะคะ อันนี้มันเหมือนกับบ่งบอกเราแล้วว่า เรา เราทำอะไรพลาดสักอย่างหนึ่งแล้ว เขาปกป้องด้วยตัวของเขาเอง เขาก็เลยมีอวัจนภาษาให้เราเห็นว่าชิ้นงานที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มัน มันไม่ปกติ แล้วก็หยิบ เดี๋ยวเราลอง ลองปิดตรงนี้เนาะ เราลองปิดนะคะ เราก็ไม่ควรเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ไม่ควรเปิดอะไรที่มันหลายๆโปรแกรม อ๋อ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม พวกเราชอบภาษาไทยใช่ไหมคะ ภาษาไทย อ่ะ เราลองสร้าง สร้างอีกครั้งหนึ่งนะ Control H อ่ะ เราก็ระบุตัวเลขไปที่เราต้องการเนาะ อ่ะ ได้มาอย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วทำไมคะ สีสันมันเป็นยังไง เราอยากให้เป็นสีทึบ Option เอาลื่นออก อ่า มาอย่างนี้เสร็จแล้วทำไมคะ มาเลือก size grade หน่อย ว่ากลุ่มไซส์ของเราเนี่ยตัวไหน ตกลง ตกลง จากนั้นเมื่อสักครู่เรามีการสร้างอะไรคะ สร้าง grade อืม อยากให้เป็น grading ไหม ถ้าไม่ต้องก็ลงมาคลิก เอาเท่าไหร่ดี หนึ่งนิ้ว ตกลง เอายาวเท่าไหร่ดี สองนิ้ว มีพับไหม พับปากนี้ไหม อ่ะ มีตกลง อ่า พอมาอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็เริ่ม grading นะคะ ใส่หนึ่ง enter สังเกตสี อ่า สีอยู่นอก โอเค ปิด เราลองมาคลิก แล้วใช้สเกลนะคะ สเกล อ่ะ ก่อนใช้เรา copy ก่อน copy ลงมา นี่นะคะ อ่า ลองคลิกที่จุดนะ แล้วก็เลือก สเกล อ่ะ เดี๋ยวขอ ขอ test อีกทีหนึ่ง ชิ้นเดียว อ่า โอเค เห็นไหมคะ ไม่รวนเหมือนเมื่อสักครู่ละนะ อ่า เนี่ยคือเวลา เวลาแก้ไข เพราะว่าอะไรคะ เมื่อสักครู่เนี่ย เราเปิดอีก เอ่อ เวอร์ชันหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลือกเครื่องมือที่แตกต่างเนี่ย ระบบมันรวนว่า ไอ้คนคนเดียวทำในคอมคอมหนึ่งเนี่ย ทำไมถึงมี มีหลาย หลายฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็ปกป้องตัวเขาเอง เขาก็ปิดระบบ อ่ะ เรามาดูของเราต่อนะคะ สเกล ตัวนี้ อ่ะ เราบอกว่าเราเอาหนึ่งเท่ากันทุกไซส์ ตัวนี้ให้เป็นศูนย์ ย้าย แล้วเรามาดู จบ อ่ะ นะ เอาใหม่ครั้งหนึ่ง สเกล นี้เราขอเป็นศูนย์นะ นี่อ่านลบหนึ่ง เท่ากัน คลิก ทุกชิ้นไหม ไม่เอา ชิ้นเดียวพอ จบ เกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อสักครู่ยังได้เลยเนาะ เอ่อ แบ่งสเกล ลบหนึ่ง เท่ากัน คลิก จบ แน่ เดี๋ยวเราลองเอาชิ้นเดียว กดล็อกออก ลบหนึ่ง เท่ากัน เท่ากันเนาะ จบ ทำไมล่ะ เมื่อสักครู่ยังได้เลย นี่ลองดู นี่เอาแนวตั้งมั่ง เอาแนวนี้มั่ง ลบหนึ่ง เท่ากัน นี่ออกละ นี่หรือว่ามันอ่านว่ามีค่าเกรดคะ งั้นเราลองลบค่าเกรดทิ้งเนาะ Control D ลบค่าเกรดทิ้ง อ่ะ เราลองมาคลิก ด้านนี้ เอาเป็นสเกลเนาะ อ่า เอาระยะจุดห้าลบไหม ลบ ลบจุดห้าลองมาดู เท่ากัน สเกล จุดห้า เท่ากัน นี่ เท่ากันละ อ๋อ มันจะออกแบบนี้ คือสังเกตป่ะคะ เราเมื่อสักครู่เราทำแบบไหนเอ่ยทำไมอันดูเนาะ เมื่อสักครู่เราทำคุมแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คุมอีกอันนึงหรือเปล่า คุมป่ะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยเนาะ ว่าคุมหรือเปล่า อันแต่ตอนนี้คุมแล้วนะ เลือกสเกล อ่ะ เราลองเอาจุดห้านะคะ แล้วก็เท่ากัน อ่า อันนี้คุมนะ แต่เราสังเกตว่าทำไมคะ ไซส์ใหญ่มันอยู่อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เราต้องลบจุดห้าเท่ากัน ไหมคะ สลับออกให้แล้วนะ อันนี้นั่นหมายถึงว่าอะไรคะ นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องคุมก่อน ด้านที่เราต้องการ อ่ะ เราคุมอย่างนี้นะ แล้วก็เลือกคำสั่ง แบ่งสเกล อ่า มาแนวนี้ละ นี่นะคะ เราก็ใส่ตัวเลข อันนี้เอาเท่าไหร่ดี เอาจุดห้าเหมือนกันไหม จุดห้านะคะ แล้วก็เท่ากันทุกไซส์ นี่นี่นี่สังเกต นี่ มันไม่ทำไมคะ มันต้องเป็นลบ ลบจุดห้า เท่ากัน นี่ก็จะแสดงเลย นี่คือเป็นแบบนี้นะคะ โอเค นะ ตัวต่อมา แบ่งสเกลไปละ โอ้ ตัวนี้จะใช้เวลานิดนึง formula ตัวนี้นะคะ ก็คือสมมุติว่า อ่ะ เราลบก่อนนะ Control D เราจะต้องไปหยิบสเปคที่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มี บอกเขาเรียกว่า spec sheet เลยอะค่ะว่า เอวเท่าไหร่ เขาเรียกว่าอะไรเดียมีรอบอกรอบเอวรอบชายแบบเนี้ยค่ะอันนี้เราลองดูนะคลิกมา ไม่ยอมละเพราะมันมีการ grading ไม่เป็นไรเราออกเราสร้างใหม่ Ctrl H ฮ่องกง อาใส่ห้าสิบแล้วแต่นะคะที่เราต้องการ จากนั้นทำไมคะเอ่อเลือก เลือกไซส์ที่เรา มีการเก็บเอาไว้นะคะอันนี้เราเก็บไว้เสื้อชาย เราขอดูหน่อยสิ Ctrl H ห้าสิบ เราเลือก เสื้อชาย M อ๋อ M ไม่เอาต้องเอาเสื้อที่มี grading เป็นอย่างนี้ ตกลง นะคะ แล้ว formula เราก็จะต้อง คลิกอันนี้มานะคะ เราก็คุม จากนั้น อืม ดูนะคะขอคิดก่อน ไม่ใช่ตอนแรกจะต้อง อันนี้ต้องเป็นอิสระก่อนใช่ค่ะเป็นอิสระ จากนั้นเราก็เปิด เปิดเสื้อชายขึ้นมาค่าเกรดที่เราต้องการโอเคตกลง แล้วเราก็ค่อยเอ่อสร้าง pattern นะคะ สร้าง pattern ขึ้นมาเป็นแบบนี้นี่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกกรอบ grading ขึ้นมาอันนี้ให้มองเป็น หรือเรามองแล้วไม่ค่อยเหมือน pattern โอเคถ้าไม่เหมือน pattern เดี๋ยวเรามาสร้างกัน นะคะ กลัวเกรงใจอะค่ะกลัวจะเสียเวลาตรงนี้ นี่นะแล้วก็ตกลงไป อันนี้แบบมั่วๆนะคะ ค่ะโอเคก็จะมาอย่างนี้แหละลงมาอันนี้เราเก็บไปนะอันนี้มามาปุ๊บเสร็จแล้วเกณฑ์ผ้าสักหน่อยนึง นะคะ เอ่อเราก็เลือก ลงมาค่ะอย่างนี้นะแล้วเราคุมคุมอย่างนี้เลยนี่ นะคะ C นี่เห็น C ใช่ไหมคะอ้าว แล้วเราก็อันนี้เราจะออกด้าน x เนาะนี่ x นี่ y คลิก x เราก็มาดูว่าตัวเนี้ยมันสเปคอะไรเราก็มาดูค่ะเอ่ออันนี้รอบอกใช่ไหมคะรอบอกหารสี่นี่เป็นนี้ตกลง นะคะพอตกลงเสร็จแล้วนี่เห็นไหมคะต้องมี enter enter ค่ะนี่ enter มาละก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือคำสั่งของตัว นี่ตัวนี้นะคะนี่เวลาเคลียร์เวลาเราทำตรงนี้เสร็จเราต้องการเคลียร์นะคะเคลียร์ point ตรงนี้ เราก็ต้องมาที่คำสั่ง clear all ชิ้นเดียวตกลง นี่พอเคลียร์เสร็จแล้วปิด นะคะ เคลียร์เพื่ออะไรเวลาเราแก้ไขทีละจุดมันจะแก้ไขได้แต่ถ้าเราไม่เคลียร์เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้มันอ่านเป็นยวงนะคะนี่ก็คือคำสั่งของตัว พื้นที่ทำงานตรงนี้นะคะเมนูอักษรเราก็ได้เรียนจบใน อี พี หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ อี พี หนึ่งหนึ่งสี่ จะมีสองตอนนะคะคือตอนต้นกับตอนปลายนะคะขอบคุณค่ะ